ดังอ่ะหน้าโอดาเก็บลูกสูตรลูกสูตรแล้วโอดาม้วนโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตราย
するなよ。
ลูกพี่จูนนะไม่ใช่โอดา ดูดูดูเฮ้ย เอาอันนี้เออโอ้โห super combo มาว่ะต้องอย่างนี้ดิ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เออแก๊งวีปูนปูนกดสามไปดิดีมากเอาอะไรดีเอาอะไรดีแก๊งวี อะไรดีวะ เล่นอะไรดี Center หมดเลยปะล่ะ พี่ดังเอง Center หมดเลยปะ สามซีซีรองซีใหญ่อะซีรองซีใหญ่ เอาเอาเอาซีชักกี้ เอาเอาจูนมาอีกตัวไม่เอาจูนเดี๋ยวแพ้เอาเป็นซากุแล้วกันเอาเป็น power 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 เอออะไรก็ได้ให้มันเป็นตัวซีใหญ่ซีรองอะแก๊งวีมันต้อง ตัวใหญ่หน่อยไม่เอาตัวทำแต้มอะอะไรก็ได้ที่เป็นซีใหญ่ซีรองมาช่วย ช่วยกันเก็บบอลทำแต้มนั่นแหละนั่นแหละ พี่รูนอะไรวะ ซีสามตัวใช่ไหมนี่รูนอะไร dunk rebound jump สี่สองตั้งมั่นนำชัยปลุกพลังวงในลอยตัวทำแต้มเดี๋ยวต้องไปเอาตั้งมั่นออกใส่รูน dunk แทนสองช่องเลย แต่ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้นี่แหละได้อยู่ ผมนอกเอง ได้ได้ พี่พี่ พี่กันนี่ไม่รู้เพราะว่ามิสิใช่ไหม แล้วจะกันมันยังไงวะ แพทแพทไปกันข้างนอกไปพี่กันในแพทมีท่าเนี่ย speed แล้วตบไกลใช่ไหมแพทไปอยู่ข้างนอกกับชักกี้เดี๋ยวพี่ปิดข้างในให้ข้างในไม่มีอะไรมันมีแค่ลูกว่า dunk ธรรมดาที่ตบไกลแปดเมตร มิจี้ปลุกพลังเก้าด้วย งานเข้าอะ มิจี้หมุนทีวิ่งสี่คูณร้อยเหรอไอวิ่งไม่เท่าไหร่แต่อย่าล้มอย่างเดียวพอแล้วจับบอลตกไปของฝั่งแก๊งวีปูนปูนแล้วส่งให้ส่งให้โอดาม้วนไปยิงลูกแรกสบายสบายดูข้างพี่ทิพย์สบายสบายดูดิ เป็นไงสามสี่แล้วไงแก๊งวีเอาอยู่เอาอยู่เนาะแก๊งเราเอาอยู่สบายสบาย มิติอย่าเพิ่งพี่ข้างในเอง ตบลมผมเก็บ ย่าเออสามสี่มันต้อง rebound ได้เดี๋ยววะ ไอพี่ดิไอพี่ดังมั้งดิ ทิปลมไปดิเออทิปโดนว่ะใช้ได้ใช้ได้ฝีมือฝีมือตั้งใจตั้งใจ ให้พี่ดังบ้างดิผัดกันคนละลูกดิ โดนนะยิงโดนนะ ดังก็โดนนะพี่อยู่ใต้แป้นนะอะไรอะไรก่อนอะไรก่อน อะไรก่อนพี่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 เออให้พี่พี่ปั๊บลูกพี่จุนแล้วไงอืมโดนใครวะแป๊บนึงมีกำแพง <laughs> มีกำแพงที่มองไม่เห็น เออดีดีเออดีอย่างเงี้ยล่ะชักกี้ไปวิ่งแยกวิ่งแยกวิ่งเก็บบอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ทำท่าดัง พี่เล่นในเองพี่เล่นในเองเออนั่นแหละ โดนเลยครับ สบายสบายผู้ครอง rebound คือผู้ชนะยิง หลอกปั๊บม้วนเข้าไปดังอัดหน้า โดน สามสี่แก๊งเวียวอยู่ พี่ตั้มตีธรรมชาติไม่มีต่อแล้วใช่ไหมแค่นั้นเนาะโดนนะมิติ เออปิดนอกให้หน่อย <laughs> โอ้เจอฮาคิข้างพี่แรงมากฮาคิราชันยังไงล่ะตบเสียหลักไปเก็บบอลส่งปั๊บ พี่หลอกม้วนปั๊บดังอัดหน้าส่งโอดะแล้วโอดะเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าสนใจโอ้ส่งโอดะโอดะรับไม่ได้อย่างเซ็ง
勝つ。
พี่ว่ามีแพ้ว่ะอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมิซี่มันมีแปลงร่างที่มันปลุกพลังก้าวแล้วตบมันไม่ได้นะ เออสวยมากฮะสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ พร้อมอะไรไหมเนี่ยปิดลูกเขาว่าพี่หน่อยเดี๋ยวแพทไอจุนไม่ต้องไปปิดมันเราปล่อยมันไปเลย เอ้า แพทแพทไม่ได้ดู stream เหรอแพทไปปิดลูกเขาว่าพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ยืนในให้พี่ไม่มีท่าตบข้างนอกพี่มีแต่ตบในฟ้าบม้วนฟ้าบม้วนดังอัดหน้า ส่งโอดาโอดาม้วนยิงลูก step แล้วมาส่งปั๊บสับโคตรเท่โคตรอันตรายโอไอตัวโอดาอยู่ไหนวะ พี่ฮุกเลยสบายสบาย สบายสบายลงไม่ลงแล้วโอดาม้วนล้มไปหนึ่งแล้วพี่เลี้ยงเข้าไปปั๊บ ดังอัดหน้าโอดาเก็บลูกสูตรลูกสูตรแล้วโอดาม้วนโอ้โหโคตรเท่โคตรอันตรายลูกพี่จุนนะไม่ใช่โอดา <laughs> แพท แพทไปปิดนอกให้พี่หน่อยพี่เล่นข้างในให้ไงไอ้นี่ไม่ได้ดู stream แล้ว เอาไงเนี่ยนายมีท่าตบไกลมันปิดมิติได้ไงแต่พี่ไม่มี ม้วนเข้าไปปั๊บ layup สบายสบาย ไปปิดข้างนอกดิจุนไม่ต้องไปปิดมันมันไม่ทำแต้มจุนน่ะเชื่อพี่ดิแล้วพี่ซ้อนตรงกลางให้ไงพี่มีตบใต้แป้นไกลไงพี่ได้ซ้อนสองอย่าง เออนั่นแหละดีดีนั่นแหละ เออนั่นแหละโดนเออสบายสบาย พี่เองพี่แบกเองพี่แบกเอง แล้วส่งพี่ alley-oop ดูดู combo combo ฟับ combo ไม่เอา combo ดิเท่ๆหน่อย เออส่งอาร์กีดัง ไม่ได้คุยกันแป๊บ แป๊บนึงทีมไม่ได้คุยกัน รอยนี่ดิขอบอลดังไกลๆพี่เดี๋ยวพี่ส่งให้ไง combo ไง เปิด stream หน่อยดิเวลาแก๊งวีเจอกันอ่ะเอ้ยแล้วโดนหลอกแบบนี้เออนั่นแหละดีนั่นแหละแพทถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วถูกต้ม ดีดีไปปิดมิสอีลุมไปเลย ลุกว่าพี่เองตัวตัว ส่งพี่พี่ทำแต้มได้เออดูพี่ดูพี่นี่ดูเก๊กแป๊บ เอาตีอือสบายสบาย ได้อยู่ได้อยู่ สู้เขานำอยู่ห้าคะแนนไม่เยอะแป๊บเดียวมันก็ตามทันแล้วไอ้มิสซี่อ่ะโดนโอ้โห ตายละเจอลูกตบวายุ สู้เขาสู้เขาซีใหญ่ออกมาตบนอกเล่นได้ เชื่อพี่พี่เรียนมา แล้วโอดะจังหวะนี้ยังไงเอาใหม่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  ดูดูดูเฮ้ย เอาอันนี้เออโอ้โห super combo มาว่ะต้องอย่างนี้ดิแก๊งวีปูนปูนสวยมากฮะแพทดีมากฮะตอนนี้เอามิติไม่อยู่เออมาดิมาดิก็มาดิครับปิดสามไปเลยส่งจูนมาดิจูนกล้าเปล่า กล้าหรือเปล่าเต็มมือเลยครับ เฮ้ยวิ่งหน่อยเออสบายสบายดูพี่ ฟ้าบม้วนหลอกหลอกส่งโอดะม้วนโอ้โห super combo เป็นไง แก๊งวีปูนปูน ปิดให้อยู่แล้วกัน Center อย่างผิว <laughs> เฮ้ยโอ้โหโดนหลอก แพทไม่ต้องยุ่งกับไม่ต้องยุ่งกับลูกว่าเลยก็ได้ไปปิดไอ้ไอ้มิติเลยก็ได้ พี่เองลูกว่าตัวตัวพี่ปิดนอกปิดในตบหนึ่งตบสองให้ เอาไม่ปิดไม่ปิด โอดะสบายสบายม้วนปั๊บแล้วไงส่งเอาใหม่มา เต็มมือเลยครับ <laughs> คือมันรอมันรอตบเลยไอ้นั่นมันรอตบเลย
あるか。
ได้อยู่ได้อยู่
なめんなよ。
ได้อยู่ได้ลงไปอยู่ด้วยน้อง น้ำอยู่หนึ่งคะแนนได้อยู่เราทำคะแนนหนึ่งครั้ง ก็สบายแล้วป่ะ แค่นั้นอะส่งส่งโอ้มันต้องซ้ำแล้วจังหวะเมื่อกี้ เฮ้ยอย่างเอาอย่างเอาเออ ดีน่าเริ่มไม่เข้าใจทีมเราแล้ว ส่งแบบเท่ๆ combo ดู combo ฟ้าบอืมอย่างเท่ ห้าวินาทีสุดท้ายลุมมิติลุมมิติลุมมิติชนะแล้วมิติเลย เต็มมือเลยครับเดี๋ยวพี่แบกเองจบจบไปแค่นั้นนะสบายสบาย แก๊งวีปูนปูน สามสี่แก๊งวีเอาอยู่ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โคตรเหนื่อยเลย ได้อยู่ได้อยู่ เจอ combo แก๊งวีเข้าไป